ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆคนนะครับ ยามเบ็ดปลาไหลคือเก่าครับพี่น้อง พาพี่น้องมา ยามเบ็ดปลาไหลคือเก่านะครับ ผม จะใส่ไว้นี่นะครับ นี่ครับพี่น้องอ้อพี่น้อง นะครับ สายตึงเปียเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ครับ สายเบ็ดตึงเปียเลยนะครับ อยู่พี่น้องอยู่ อยู่ครับสายตึง ขออนุญาตด้วยพี่น้องขออนุญาตนำตัวก่อนนะครับ ผม สู้กันกับปลาไหลบังหันพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ เบ็ดง่างครับพี่น้อง สงสัยสิทธิ์ ออกอยู่ดอกมืออื่นนี่ ออกมา พี่ละเดดสมอลลี่ข้างนอกพี่ละเบ็ดง่างครับ โอ้พี่น้องบ่ได้ตัวให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ ผม ขอตรวจขออภัยหลายๆนะครับ พี่น้องขออนุญาตตัดจบคลิปซ้ำนี่ละนะครับ